วันนี้เรามาดูรูปคำกริยาที่มี ing อยู่ข้างท้ายนะคะ ว่าแต่ว่าทำไมมี 2 ชื่อคะ ชื่อที่ 1 คือ gerund ชื่อที่ 2 คือ present participle เมื่อไรเป็น gerund เมื่อไรเป็น present participle มาดูนะคะ gerund ก็คือเราเอา verb มาเติม ing เคยเป็นกริยาก็กลายเป็นคำนาม หลักการคือโดยทั่วไปแปลว่าการจุดๆๆนะคะ ตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ใช้เป็นประธานของประโยควางไว้หน้า object กรรมวางไว้ข้างหลังนะ ตัวอย่างเป็นประธานนะคะ taking a nap มาจากคำกริยาคำว่า to take a nap แปลว่างีบหลับ taking a nap แปลว่าการงีบหลับ during a day ระหว่างวันคำว่า during ไม่เกี่ยวกับ ing นะคะ is beneficial มีประโยชน์ค่ะ ข้อ 2 ใช้หลังบุพบท เช่น after, before, for, of, in, on, without พวกนี้ค่ะ I put on the perfume before going out ฉันฉีดน้ำหอมก่อนออกจากบ้าน ข้อ 3 after certain verb หลังกลุ่มคำบางประเภทนะคะ เช่นคำว่า enjoy, miss, keep นะนักเรียนต้องท่องเอานะ ทีนี้ครูยกตัวอย่างคำว่า look forward to จดจ่อในเรื่อง I look forward to ฉันตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันที่จบการศึกษา graduating from college ค่ะ ต่อไป after while นะคะคำว่า while เราจะแปลคำว่าตอนใช้แบบนี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้นตอนไหนตัวอย่างค่ะ He cut himself เขาทำมีดบาดหน้า while shaving ในขณะที่เขาโกนหนวดอยู่ นอกจากนี้คำว่า no parking parking ก็เป็น gerund reading room คำว่า reading ก็เป็น gerund ก็คือ a room for reading นั่นเอง อีกชื่อหนึ่งค่ะ present participle ก็คือรูปกริยาเติม ing นั่นเองเราเจอบ่อยใน continuous อย่างเช่นข้อ 1 We are practicing English เรากำลังฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่ ข้อ 2 two action at the same time มี 2 กริยาเกิดขึ้นโดยประธานคนคนเดียวกัน ตัวอย่างนะคะนักเรียน after clearing his throat หลังจากกระแอมออกมา my dad starts singing a song พ่อของฉันก็เริ่มร้องเพลง คนกระแอมกับคนเริ่มร้องเพลงต้องเป็นคนคนเดียวกันค่ะ ข้อ 3 ใช้ลักษณะเป็นคำ adjective นะคะคำคุณศัพท์ตัวอย่าง why do dogs ทำไมสุนัข chase or bark at moving car คำว่า moving แปลว่าเคลื่อนที่หรือวิ่งไปวิ่งมาขยายคำว่า car ทำไมสุนัขชอบเห่าใส่รถที่วิ่งไปวิ่งมา ข้อ 4 after sense verb นะคะหลังคำกริยาประเภทบอกประสาทสัมผัส เช่น see, watch, hear นะได้ยินหรือ feel รู้สึก ตัวอย่างค่ะ I smell ฉันได้กลิ่น something burning in the kitchen ได้กลิ่นบางอย่างไหม้ในครัวค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ใช้ในการลดรูปของอนุประโยคตัวอย่างเลยนะคะ The man walking past you is my ex ผู้ชายคนที่เดินผ่านเธอไปเนี่ยเป็นแฟนเก่าของฉัน มันคือรูปเต็มของ relative clause The man who is walking past you is my ex นั่นเอง นอกจากนี้ยังใช้กับกริยาที่มีลักษณะเคลื่อนที่นะคะ movement verbs เช่น go swimming หรือ come shouting มาแล้วตะโกนนะคะ